สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WAWA beauty จ้า ช่วงนี้ก็เข้าเทศกาลสงกรานต์นะคะ หลายคนก็อยากเปลี่ยนสีผมนะ เดี๋ยววันนี้พี่ต่ายจะพามาทำผมสีนี้กันนะคะ นี่ ฐานผมพี่ต่ายก็จะมีสองสีนะคะ คือโคนดำแล้วก็ปลายสว่าง อันดับแรกพี่ต่ายก็จะฟอกให้มันเสมอกันก่อนนะคะไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็มาแบ่งผมนะคะ แบ่งตรงกลางหน้าผากนะคะ ทุกคน แล้วก็ เอานิ้วกรีดจนถึงท้ายทอยเลยนะคะ อ่าด้านหลังก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะ อ่าสำหรับอ่าด้านหน้านะคะ ใครจะแบ่งลงมาเยอะมาน้อยก็เอาที่พอใจได้เลยนะคะ ใครชอบยังไงก็แบ่งตามนั้นนะทุกคนนะ อ่าใช้กิ๊บติดอีกข้างไว้ก่อนนะ เพื่อความสะดวกนะคะ เพื่อความง่ายนะคะ เราอยากได้แค่ไหนเราแบ่งแค่นั้นนะทุกคนนะ อ่า แบ่งเสร็จก็ใช้หนังยางรัดไว้ก่อนนะ ใช้หนังยางรัดไว้นะ แล้วก็ม้วนๆติดกิ๊บไว้นะคะ ทุกคนทำให้เรียบร้อยนะ พี่ต่ายจะผสมผงฟอกตรงส่วนโคนก่อนนะคะ โคนผมพี่ต่ายที่มันดำนะคะ โดยพี่ต่ายจะใช้ผงฟอกสองช้อนนะคะ ผมพี่ต่ายไม่เยอะนะ ถ้าใครผมเยอะก็ใส่เยอะกว่านี้ได้นะคะทุกคน เชื่อมแกนหนึ่งฝานะคะทุกคน สำหรับไฮพี่ต่ายจะใช้ สามเปอร์เซ็นต์ นะ นี่มันมีอยู่ครึ่งขวดนะทุกคน พี่ต่ายใช้หมดเลยนะ ครึ่งขวดนะ อ่าเสร็จแล้วคนให้เข้ากันนะคะ พี่ต่ายใส่เซรั่มลงไปด้วยนะคะ ของเอ่อสตาร์นะทุกคน คือมันมีแถมมากับกล่องสีนะ พี่ต่ายก็เลยใส่ไปด้วยนะคะ ถามว่าพี่ต่ายทำไมใช้เยอะแยะ คือผมพี่ต่ายเสียนะทุกคน ผมพี่ต่ายแห้งมากแล้วก็เสียมากนะคะ ถ้าผมใครแข็งแรงก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะทุกคนนะ อ่ะมาเริ่มกันเลยนะคะ เราจะ แบ่งข้างหน้าเราจะฟอกส่วนด้านหน้าก่อนนะคะทุกคน เห็นไหมคะว่าพี่ต่ายจะป้ายแค่ส่วนที่เป็นผมดำนะคะ เราจะไม่ให้โดน ตรงส่วนผมที่มันสว่างแล้วนะคะ เราจะทาแค่ส่วนที่มันดำนะคะ เห็นไหมว่าพี่ต่ายจะทาชิดโคนเลยนะคะ ค่อยๆป้ายไปเรื่อยๆนะคะทุกคน พอทาเสร็จนะคะ เราก็แบ่งช่อออกนะคะ ทุกคนเราก็จะแบ่ง ตามขวางนะคะ แบ่งบางๆนะทุกคนนะ แบ่งบางๆ แล้วก็ป้ายตรงส่วนด้านล่างด้วยนะคะ ป้ายให้ละเอียดนะทุกคนนะ โอเคเราจะทำแบบนี้นะคะ อ่ะแล้วเราก็จะใช้แผ่นฟอยล์โฟมนะคะ รองส่วนด้านบนนะคะ เพื่อจะเอาผมเนี่ยพาดขึ้นไปข้างบนนะคะ มันจะได้ง่ายเนาะแล้วเราก็ทาช่อต่อมานะคะ แบ่งบางๆนะทุกคนทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนด้านข้างเราก็จะทำเหมือนกันนะคะ เราจะแบ่งออกมาเป็นส่วนๆก่อนนะคะ แล้วก็ใช้มือจับก็ป้ายป้ายป้ายแบบนี้ค่ะ แล้วก็ยกขึ้นนะคะทุกคน อย่าให้ผงฟอกไปโดนส่วนด้านบนนะทุกคนที่เราเก็บไว้นะ แล้วผมพาดขึ้นไปอะหาอะไรมารองไว้นะคะ จะได้ไม่โดนช่อข้างบนนะคะ เรามาผสมผงฟอกสำหรับส่วนปลายนะคะ รอบนี้พี่ต่ายใช้ผงฟอกสองช้อนไฮโดรเจน สามเปอร์เซ็นต์ เชื่อมแกนหนึ่งฝาเหมือนเดิมนะคะ แต่ที่เปลี่ยนก็คือจากเซรั่มมาเป็น hair coat นะคะทุกคน ที่เปลี่ยนไม่ใช่อะไรนะ เพราะเซรั่มมันหมดนะทุกคนหาหาเซรั่มไม่ได้นะ ก็เลยเปลี่ยนเป็น hair coat แทนนะคะ เพื่อป้องกันผมเสียเนาะ ได้เหมือนกันนะคะ รอบนี้นะพี่ต่ายใช้อัตราส่วนผสมนะผงฟอกกับไฮโดรเจนนะคะ ผงฟอก หนึ่งส่วนไฮโดรเจนสองส่วนนะคะทุกคนก็จะออกเป็นเหลวๆแบบนี้นะคะ ไม่ได้ข้นมากนะคะทุกคน เรามาเริ่มลงส่วนปลายกันนะคะ เราก็จะแบ่งเป็น แนวตั้งแบบนี้นะคะ แบ่งช่อเป็นแนวตั้งนะคะ ไม่ต้องหนามากนะคะ บางๆนะทุกคน ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนด้านหน้านะพี่ต่ายจะใช้น้ำฉีดตรงส่วนปลายด้วยนะคะ เพื่อลดความเข้มข้นของผงฟอกนะคะ แล้วก็ชะลอการทำงานของผงฟอกด้วยนะคะ เพราะส่วนปลายผมพี่ต่ายนี่คือแห้งแล้วก็เสียมากๆนะคะ ในระหว่างที่อัดคลิปนะคะ ก็จะมีเพื่อนช่างมาเยี่ยมเยือนนะคะ <laughs> พี่ต่ายตกใจหมดเลยนะ นึกว่าลูกค้านะ แล้วพี่ต่ายอัดคลิปนะ สิ่งที่พี่ต่ายกลัวที่สุดคือลูกค้าจะเข้าก่อนพี่ต่ายอัดเสร็จนะคะ พอเราลงผงฟอกทั่วทั้งหัวแล้วนะคะ แล้วก็พยายามเช็คนะคะว่ามีส่วนไหนที่ผงฟอกยังเข้าไม่ถึงนะคะ แล้วก็ส่วนไหนเข้าไม่ถึงเราก็เติมเข้าไปอีกนะคะ เพื่อความสม่ำเสมอนะคะ จากนั้นเราก็ทิ้งเวลาไว้สัก ยี่สิบ นาทีนะคะ พอครบ ยี่สิบ นาทีแล้วนะ จากนั้นเราก็ไปล้างนะทุกคน ก็จะเห็นว่ายังเหลือส่วนที่ติดส้มอยู่นะคะ เพราะว่าพี่ต่ายเคยทำผมสีแดงนะคะ ก็จะมี ส่วนที่ติดส้มบ้างนะคะ อ่า เราก็มาฟอกอีกรอบนะคะ ในอัตราส่วนผงฟอกกับไฮโดรเจนเท่าเดิมนะคะ และใส่ส่วนผสมเหมือนเดิมนะคะ เราจะฟอกลงในส่วนที่มีสีส้มอีกรอบหนึ่งนะคะ ฟอกรอบสองเราจะทิ้งเวลาอีก ยี่สิบ นาทีเหมือนเดิมนะคะ มาดูส่วนผสมของสีกันนะคะ พี่ต่ายใช้ Color Treatment นะคะของ Top Secret นะ สิบห้า กรัมนะคะ แม่สีเขียวฟาเกอร์ ห้า กรัมนะคะ Treatment ห้าสิบ กรัม ไฮโดรเจน สามเปอร์เซ็นต์ สิบ กรัมนะคะ หลังจากที่พี่ต่ายได้ล้างครีมฟอกรอบสองออกแล้วนะคะ พี่ต่ายก็ได้ไปหมัก แชมพูม่วงนะที่พี่ต่ายผสมเองนะคะ ใส่พี่ต่ายใส่ม่วงเยอะไปหน่อยนะคะ ตรงปลายมันก็เลยออกเป็นสีม่วงๆนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เพราะสีที่เราจะทำก็โทนแนวเดียวกันนะคะ พี่ต่ายจะเริ่มจากเส้น ขอบก่อนเลยนะคะ ทาให้ทั่วนะ ตรงส่วนโคนก่อนนะคะ หลังจากที่พี่ต่ายทำส่วนล่างเสร็จนะ พี่ต่ายก็จะใช้แผ่นฟอยล์โฟมปิดไว้นะคะ พี่เต้าพี่ต่ายก็จะมาทำส่วนด้านบนต่อนะ โดยส่วนด้านบนนะพี่ต่ายจะไม่ฟอกนะคะ เพราะพี่ต่ายขี้เกียจแล้วนะคะ อ่าพี่ต่ายจะใช้ ซี บี ห้า ของฟาเกอร์นะคะ ลงไปเบอร์เดียวเลยนะคะ โดยการแยกออกเป็นสองถ้วยนะ แยกสีออกเป็นสองถ้วย คือถ้วยส่วนโคนแล้วก็ถ้วยส่วนปลายนะคะ ถ้วยส่วนโคนเราจะใช้สีผสมไฮโดรเจน เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะส่วนปลายเราจะใช้สีผสมไฮโดรเจน สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะปลายมันสว่างอยู่แล้วนะคะ เราไม่อยากเพิ่มความสว่างเข้าไปอีกนะคะ เราเลยใช้ไฮโดรเจน สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ พอลงเสร็จนะคะ เราจะทิ้งเวลาไว้แค่ ยี่สิบ นาทีแล้วเราจะไปล้างออกนะคะ หลังจากที่ล้างเสร็จแล้วนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ เป็นไงกันบ้างเอ่ย ชอบกันไหมนะคะ ถ้าใครชอบยังไง ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่ต่ายด้วยนะคะ ส่วนคนที่กดติดตามแล้วนะคะ พี่ต่ายก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ พี่ต่ายก็ขอฝากช่องไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ พี่ต่ายก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย